แล้วก็ต้องฟ้าวไปเสิร์ฟเพิ่นพร้อมเด้
เดี๋ยวเส้นสิเละบางคนว่า
จ้าแม่น
เดี๋ยวจะเอาแบบเส้นมาม่าแข็งๆครับวันนี้เอา เอาเลยครับ ใหญ่มาก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหยุดบุญบั้งไฟได้อล่ะ
ครับผม รับรองติดใจครับมักก๋วยเตี๋ยวมักเกาเหลาได้หมดเลย
อ่ะ
มาเป็นคนเลย ครับ ครับ
ชิ้นอร่อยนะ
เห็นก็รู้แล้วครับ ข้างล่างจะได้ร้อนๆโอ้โห รับรองครับลูกชิ้นแบบนี้ มีน้ำจิ้มยังน่ากิน ดูความวาวครับผม ใส่เครื่องปรุงมาม่าด้วยเลยครับเพิ่มความเข้มข้นแต่ได้กลิ่นหอมมันแต่คนชอบมาม่า ต้องใส่ครับ นี่ฮะ นี่ทำให้ไข่เป็นยางตูมมะตูมสักหน่อยครับ ตาล คั่ว น้ำมันพริกเผาครับ ฉ่ำๆเลย ดูตัวไข่ของเราครับผม ลุยสวัสดีครับผม โอ้สุกพอดีเลยครับผม ลอง อื้อหือ ว้าวเบิ่งครับคนได้บ่ล่ะบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าก่อนนะครับผม มื้อนี้กินเป็น เส้นมาม่าแบบ สุกตอนให้ถ้วยต่อคือเก่าครับ เบิ่งครับ โอ้โฮ ตูดใหญ่มาก ใส่กับเส้นมาม่า ชอบมาก มาดูคำนี้ครับคอไก่ ให้ดูใกล้ อื้อหือ ละลาย ตีนไก่ที่ดี ต้องดูดเอาแบบนี้เลยครับ สินมันลูกศิลเซเว่นเลยครับผม แกนกระหลำ ชอบมาก มา ขออนุญาตฉีกก่อน ครับฉีกให้เป็นเส้นครับผม ยาวๆเลย ยาวมาก แล้วก็ขาดไปหนึ่งอันครับ เส้นมาล่าครับ ตีนไก่เข้ากันแน่นอนครับมากินมาล่าแบบ ที่เขาเจ้ามักในตีนไก่จีนนะครับผมที่เจ้ากินแก้มเรา
ก็ได้
อันนี้จะไปด้วยกันไหมไหม
ในเมืองเขาผัด
ตีนไก่มาล่าไหม
คนกรุงเทพเขาขายเขาเหลือ
อืม
พันครึ่งนะ
จะกินมาล่าเข้าไป อืม
จังไหน เป็นสังกาสังเกตเรา อยากไปปลาไปล้ม ซึ่งอยากขายเมื่อนึงก็
หอมมาก
ปลาบอกไปเสีย กันก็กัน
ดูหนังข้นๆไข่ดิบด้วย ที่เด็ด ม หืมดูได้มาก เกือบติดฟัน สุกเป็นต้มยำเพื่อน นะครับ มันถ้วยคือตีนน้อมไปครับผมไปครับ